สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะ มาดูนะคะว่าแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันในคลิปนี้มีเจ้าไหนกันบ้างนะคะ ก็จะเริ่มที่แนวทางของล็อคพารวยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของคุณพิมมี่นะคะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของล็อคพารวยนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้ก็เข้าใช่ไหม เข้าล็อก 5 นะคะ แล้วก็ได้ 5995 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะ เข้าล็อก 5 ล็อกเดียวนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี้แนวทางของล็อคพารวยให้มานะคะ ตั้งแต่ล็อก 1 จนถึงล็อก 0 เลยนะคะ เรามาดูนะว่าแต่ละล็อกมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ล็อก 1 ก็จะมี 13 16 19 10 นะคะ ล็อก 2 ก็จะมี 23 26 29 20 นะคะ ล็อก 3 ก็จะมี 36 39 30 ล็อก 4 ก็จะมี 43 46 49 40 นะคะ ล็อก 5 ก็จะมี 53 56 59 50 ล็อก 6 ก็จะมี 63 66 69 60 ล็อก 7 นะ 73 76 79 70 ล็อก 8 83 86 89 80 นะคะ ล็อก 9 ก็จะมี 93 96 99 90 นะคะ แล้วก็ล็อก 0 ก็จะมี 03 06 09 00 นะคะสำหรับแนวทางของล็อกพารวยนี้นะคะ เราเลือกเอาล็อกเดียวนะคะเนาะถ้าตามหลายล็อกมันก็ไม่ได้นะคะใช่ไหม เพราะว่างบเราต่างกันนะคะ งบเราไม่เท่ากัน ส่วนแอดนั้นมีงบน้อยนะคะ ก็จะเลือกล็อกที่น้อยนะคะ ล็อกเดียวนะคะนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าล็อกพารวยงวดนี้จะเข้าล็อกไหนนะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเจ้านี้เข้าใช่ไหม เข้าแนวทางเลขเด่นบนล่าง 9 กับ 7 นะคะ 9 นั้นเข้าหลัก 10 ล่างนะคะ แล้วก็ 7 นั้นเข้าหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ได้ 95 2 ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ เลขเจาะใจลุงหวังให้มาแล้วนะคะในงวดนี้ให้เด่นบนล่างอยู่ที่ 9 กับ 7 นะคะ เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เด่นสุดอยู่ที่ 9 นะคะ ให้แนวทางชุด2 ตัว 3 ตัวมานะคะ ก็จะมี 94 95 96 97 73 74 75 แล้วก็ 76 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวหางเดียวนะคะ ก็คือ 795 ใช่ไหม รู้สึกว่าในงวดนี้นะคะ จะเป็นแนวทางที่คล้ายๆกันนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ก็ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ งวดนี้9ยังอยู่หรือเปล่าแล้ว9จะมาบนหรือว่าจะมาล่างเราก็มาลุ้นกันนะคะเลขเจาะใจลุงหวังนะเรามาต่อที่แนวทางของแอดพลายแก้วนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางล่างนะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าแนวทางเลขวิ่ง9ล่างนะคะแล้วก็ได้ 9559 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับซึ่งเป็นตัวรองนะคะแต่ว่าแอดพลายแก้วที่แล้วนะก็บอกว่าให้เน้น94ใช่ไหมคะแต่ว่าไปออก95นะคะ เรามาดูในงวดนี้นะคะ แอดพลายแก้วให้วิ่งล่างอยู่ที่6กับ7นะคะ6กับ7นะ งวดนี้6หรือว่า7จะมาสำหรับแนวทางเลขวิ่งก็มาลุ้นกันนะคะและฉบับที่2นี้ก็จะเป็นแนวทางจากคู่รวยล่างนะคะให้มาคือ6 7 7 6 6 2 2 6 6 8 8 6 7 2 2 7 7 8 8 7 แล้วก็2882นะงวดนี้จะเข้าหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะแอดพลายแก้วนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่หรือว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่นั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นเข้าไหมคะ เข้าเลข7หลักหน่วยบนนะคะขึ้นบนเนาะ สำหรับในงวดนี้นะคะ16พฤศจิกายน64นี้ให้มาแนวทางเขาบอกว่าเพจเลขประมวลกองสลากในงวดนี้5ยังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่งให้วิ่ง7แล้วได้ตังค์นะคะงวดนี้5กับ7ยังอยู่5กับ7จะมาบนหรือว่าจะมาล่างหรือจะแยกกันเราก็มาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะสำหรับเจ้านี้เนื้อทั้งแล้วนั้นก็เข้าเนาะเข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นนะคะก็คือ3กับ7นะ3กับ7ไปขึ้นบนทั้ง2ตัวเลยนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะให้แนวทางเลขเด่นมา3ตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือ2 5 แล้วก็9นะคะให้แนวทางชุด2ตัวมาเหมือนเดิมนะคะก็จะมี20 24 28 50 54 58แล้วก็90 54 58อ้าว รู้สึกว่าจะซ้ำกันอยู่4หางใช่ไหมคะ2หาง4หางเนาะ ใช่ไหมหรือว่างวดนี้54หรือว่า58จะมาแต่ถ้าระหว่าง50 58เนี้ยแอดชอบ58มากกว่านะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงหรือว่า ชุดสุดท้ายนี้อาจจะเป็น94หรือว่า98ประมาณนี้นะคะ เนาะเท่าที่เคยนำเสนอนะคะก็จะเรียงตามนี้นะ เรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของยายแลนะคะ ซึ่งเป็นฉบับที่เป็นโรงทานนะสำหรับพุทธิยานั้นฉบับโรงทานนั้นไม่เข้านะคะแต่ก็แอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ในงวดนี้ฉบับที่เป็นโรงทานนี้นะคะ ให้เด่น 4 กับ 2 นะคะ แล้วให้ชุด2ตัวมาก็จะมี 2 4 4 9 4 5 6 0 4 8 2 1 8 2 1 4 3 8 แล้วก็ 7 4 นะคะสำหรับแนวทางของยายแลนะคะ เข้า 1 ฉบับนะคะจำได้ว่าเป็น 7337 เข้า2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ สำหรับฉบับนี้งวดที่แล้วนั้นหลุดนะคะก็งวดนี้จะเข้าหรือไม่แจ้งมาได้ไหมเรามาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าฉบับโรงทานนี้เข้าบ่อยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ คุณไทยลีลานะคะ ซึ่งเป็นแนวทาง 2 ตัวล่างนะคะสำหรับงวดที่นั้นหลุดใช่ไหม งวดนี้แอดก็ลงมาแอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ งวดนี้คุณไทยลีลาบอกว่าให้2ตัวล่างชอบนะคะ ชอบคือ 16 17 19 36 37 แล้วก็ 39 นะคะ ก็ให้ฟันเน้นๆอยู่ที่ 36 รอง 16 นะ ก็ให้กัน 39 ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดชอบ 39 มากกว่า 36 นะ แต่ก็ให้กันไว้ด้วยนะคะ ระวังกลับหัวนะ คุณไทยลีลานะคะสำหรับเจ้านี้มีใครตามต่อไหมคะเพราะว่างวดที่นั้นหลุดนะคะ ต่อที่แนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดจำได้ว่าเข้าแนวทางเลขเด่น0บน0นั้นเข้าหลักร้อยนะคะ แล้วก็ได้คู่โต๊ด07 กับ 03 บนนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มานะคะ ให้เด่นบนอยู่ที่ 3 กับ 6 เด่นสุดอยู่ที่ 3 นะคะ ให้แนวทางชุด 2 ตัวมาก็จะมี 3 2 3 5 3 7 3 8 6 2 6 5 6 7 6 8 แล้วก็ชุด 3 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 6 3 5 0 3 8 7 6 5 แล้วก็ 4 6 8 นะคะ ส่วนแนวทางล่างเด่นอยู่ที่ 2 กับ 4 เด่นสุดอยู่ที่ 4 นะ ให้ชุด 2 ตัวล่างมาก็จะมี 2 1 2 3 2 6 แล้วก็ 29 นะคะ 41 43 46 49 ก็ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยนะคะ ระวังเบิ้ลบน 3366 นะคะ แล้วก็ระวังเบิ้ลล่าง 22 กับ 44 ด้วยนะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะคะโค้งสุดท้ายฉบับดั้งเดิมนี้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณวุฒินะ ซึ่งเป็นแนวทางเด่นล่างมา 1 ตัว เด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นก็เข้าใช่ไหมนี่เข้า 5 หลักหน่วยล่างใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ เด่นล่างมาตัวของคุณวุฒิให้มานะคะ ก็คือ 3 4 5 โอ้ย 3 4 7 นะคะ 3 4 แล้วก็ 7 นะงวดนี้ จะเข้าอีกหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะคะ เจ้านี้นะคะถ้าได้มาเพิ่มเติมหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนได้มาเพิ่มแอดก็จะอัปเดตให้ อีกทีหนึ่งเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของเฮ้ยเสาชิงช้านะคะสำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้ก็เข้าแนวทางเฉพาะเลขเด่นบน 3 3 นั้นไปเข้าหลัก 10 บนใช่ไหมคะ ใครที่วิ่งก็รวยกันไปนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ เฮ้ยเสาชิงช้าให้มา ก็จะเด่นอยู่ที่บนนะ เด่นบน 9 นะคะ ให้ชุด2ตัวบนมาก็จะมี 94 กับ 96 แนวทางล่างเด่น 3 ให้ชุด 2 ตัวล่างมาคือ 13 แล้วก็ 43 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ ชุดแนวทางเลขเด่นหรือเลข 2 ตัวดีนะคะ เฮ้ยเสาชิงช้านะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ มาวิ่งนะคะ เจ้านี้งวดที่แล้วนั้นหลุดนะคะใช่ไหม สำหรับในงวดนี้นะคะ ก็บอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่ 7 นะคะ ให้ชุด 2 ตะบน 3 ตะบนมาก็จะมี1 71 74 แล้วก็ 374 นะคะ ส่วนแนวทางล่างให้วิ่ง 8 เนาะ ให้ชุด 2 ตัวล่างมาคือ 84 กับ 89 นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะคะ มาวิ่งนะ มาต่อที่ทางของอาจารย์หนู ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดไม่ได้ลงหลายงวดนะคะ สำหรับในงวดนี้เขาบอกว่าให้เลขเด่นบน 3 ให้ชุด 3 ตัวตรงเต็งโต๊ดมานะคะ ก็จะมี 231 534 836 237 439 091 594 396 แล้วก็ 197 นะคะ ส่วนแนวทางชุด 2 ตัวบนเต็งโต๊ดนะคะ ก็จะมี 31 34 36 37 39 91 94 96 แล้วก็ 97 นะคะ ส่วนแนวทางล่างให้เด่น0นะ แนวทางชุด 2 ตัวล่างมาก็จะมี 10 20 60 70 90 14 24 64 แล้วก็ 74 นะคะ รักตัวไหนชอบแนวทางไหนนะคะ ก็ซื้อเลยนะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็เก็บข้อมูลกันไปก่อนเนาะ เพราะว่าลอตเตอรี่ก็ ยังมาไม่ได้เยอะนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะจองไว้สำหรับใครที่มีเจ้าประจำอยู่นะคะ ก็ <laughs> เหมือนแอดเนาะ <laughs> เรามาต่อที่แนวทางเลขดับนะคะ เริ่มที่แนวทางเลขดับของใครคะ แนวทางเลขดับของ คุณธนาทองนพคุณนะคะ ให้มานะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนไก่น้อยนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับล่างตุ๊กเข้นะคะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น ดับบนไก่น้อยนั้นไม่ผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ให้ดับบนไก่น้อยอยู่ที่ 1นะคะงวดนี้จะแก้มือได้ไหมเรามาลุ้นกันนะแล้วก็แนวทางเลขดับล่างตุ๊กเคนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นผ่านเนาะ ให้ดับล่าง7นะคะก็ผ่านสำหรับในงวดนี้ให้ดับล่างตุ๊กเคอยู่ที่5นะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะ เรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของคุณพิมมี่นะคะซึ่งแอดได้มา2ฉบับนะคะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะคะสำหรับที่แล้วนั้นต้องบอกว่าให้ดับบนทุกหลัก4ผ่านนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้ดับบนทุกหลัก9นะคะ งวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะและดับล่างทุกหลักในงวดนี้นะคะให้ดับล่างทุกหลักอยู่ที่4ต้องบอกว่าแนวทางเลขดับล่างทุกหลักของคุณปิมี่นี้แอดไม่เคยลงนะคะฉบับ ดอกกุหลาบสีม่วงนี้นะคะสวยนะ งวดนี้จะผ่านหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะดับล่างทุกหลักคุณพิมมี่ดับล่าง4นะคะค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะอยากให้ทุกคนได้มีเงินมีทองใช้มีโชคมีลาภกันนะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ